สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับช่องพี่โตโกออน ครับผมตอนนี้เวลาประมาณตีสี่ครึ่งนะครับผม วันนี้นะครับเราจะเดินทางกันไปที่ เชียงคานครับผม จังหวัดเลย เป็นการเป็นทริปไกลอีกครั้งหนึ่งของเรานะครับผม แน่นอนครับว่า วันนี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอฝาก กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผม ช่องพี่โตโกออนของเรานะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเรานะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังมืดอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวเอาไว้ให้สว่างกว่านี้อีกสักหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเราจะ อัดกันต่อ โอเคจ้ะ
A few moments later.
เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันนะครับ วันนี้นะครับเราเดินทาง จากมินบุรีนะครับเดินทางไปยังถนนคนเดินเชียงคานนะครับทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็จะออกจากมินบุรีนะครับมุ่งหน้าสู่เส้นนิมิตใหม่นะครับนิมิตใหม่ก็ไปคลองเจ็ดนะครับแล้วก็ทะลุวังน้อยนะครับแต่เส้นนี้ครับแนะนำครับมืดกลางคืนมืดมากนะครับแล้วก็ถนนแย่มากเลยนะครับผมแล้วเราก็จะไปเลี้ยวขวานะครับเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งพหลโยธิน ก็มุ่งหน้าตรงไปครับผมแล้วก็ไปแยกภูแคครับภูแคแล้วก็จะเลี้ยวขวานะครับไปเส้นสระบุรีหล่มสักทีนี้ก็วิ่งยาวๆเลยครับ สระบุรีหล่มสักครับวิ่งยาวๆผ่านลพบุรีผ่านตัว เพชรบูรณ์นะครับผม เสร็จแล้วครับคราวนี้เราก็จะไปเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าสู่เส้นสองสองหนึ่งหกครับผม สองสองหนึ่งหกแล้วก็จะมุ่งหน้าไปเส้น สองศูนย์หนึ่งหกอีกทีนึง เป็นถนนลมเก่าภูหลวงครับอันนี้ครับเป็นถนนเส้นที่สวยงามมากเลยนะครับผมแนะนำนะฮะสวยมากนะครับ ประทับใจครับเส้นนี้ครับและหลังจากนั้นก็จะลงจากเส้นนี้นะฮะ ไปสู่เส้นสองศูนย์หนึ่งนะฮะ วิ่งผ่านตัวอำเภอเมืองเลยนะครับผมทะลุไปครับแล้วก็ไปยังเชียงคานครับผมถนนคนเดินเชียงคานนะครับ มาดูอัตราการสิ้นเปลืองของเรานะครับ ระยะทางทั้งหมดนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะครับทริปนี้นะฮะ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็เติมน้ำมันไป ห้า ถังครับคุณผู้ชม เบ็ดเสร็จแล้วรวมค่าที่พักค่ากินแล้วนะครับ ผมหมดประมาณ ห้าพัน บาทนะครับทริปนี้นะฮะ สองวันหนึ่งคืนสำหรับสองคนนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ เส้นนี้เพิ่งทำได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ถนนยังโอเคอยู่สว่างไสวมากเลย แต่ก่อนมานะครับ ก็คือแบบมืดมากเส้นนี้แล้วก็ มีแต่หลุม ตอนนี้ก็โอเคขึ้นครับ ถนนดีขึ้น นี่ครับ ตรงๆไปยาวๆนะครับ ไปพบ อ่า ไปโผล่ที่วังน้อยนะครับผม ถนนคือแบบสว่างไสวมากครับตอนนี้ ดี ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลย พอเลยแยกมาสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเลนสวนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถนนจะแบบ ค่อนข้างแย่มากเลย ตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้รับการ ซ่อมแซม โอ้โห มีแต่หลุม อันตรายครับ ขับตอนกลางคืนตรงเส้นนี้ หลุมเยอะมาก เราก็จะมา เลี้ยวขวานะครับ ไปอ่าสระบุรีนะครับ ถ้าตรงไปนี่คือไปอยุธยานะครับ นี่ฮะ ก็จะรถบรรทุกก็จะเยอะนิดนึงนะฮะ ก็จะใช้เวลา ติดติดขัดๆนิดนึง ขออนุญาตตัดวาร์ปไปที่เส้น สองสองหนึ่งหก เลยแล้วกันนะครับ ไปกันเลยจ้า เราจะเลี้ยวเข้าเส้นนี้นะครับ สองสองหนึ่งหก เพื่อผ่านถนนลอยฟ้านะครับ นี่ครับผม โอเค แล้วก็ขับไปอีก ในนี้เขียนว่า ยี่สิบสี่ กิโลนะครับ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดตอนใกล้ๆแล้วกัน ครับ อีก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะครับ เราจะเปลี่ยนไปยังเส้นทาง สองศูนย์หนึ่งหก คุณผู้ชม ในกล้องมันจะเห็นเหมือนผมไหม <laughs> มันชันมากเลยคุณผู้ชม ขึ้นไปเลยจ้ะ ขวา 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 อ่า นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อวานนะครับไปล้างชุดข้างมานะครับ ขับดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แนะนำนะครับล้างชุดข้างทุกๆหมื่นกิโลนะครับ นี่นะครับ อีกสองร้อย สองร้อยเมตรครับผมเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ สองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย นี่ครับผมตามป้ายครับวังสะพุง ภูหลวง นี่ครับเลี้ยวซ้ายตรงแยกนี้นะครับผม เส้นสองศูนย์หนึ่งหก ถนนลอยฟ้านะครับ เชื่อมระหว่างเพชรบูรณ์กับจังหวัดเลยนะครับ เข้ามาแล้วครับผมตอนนี้ วันนี้นะครับต้องขอบอกว่า เอ่อ เหมือนมีหมอกไม่แน่ใจว่าเป็นหมอกหมอกหรือฝุ่นนะฮะ ท้องฟ้าไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่โอ้โหทาง ว้าว เริ่มแล้วคุณผู้ชม เราจะไปกันเรื่อยๆนะครับ ไหลทางชำรุดครับอีกห้าร้อยเมตร โอเคครับผ่อนไว้ก่อน ผ่อนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยส่งต้นที่หลังนะครับ ไม่เป็นไรครับขำๆกันไปพอได้อมยิ้ม ว้าว ครับผม อ่านป้ายครับอ่านป้ายอ่านป้ายเบรกครับเบรกเบรกเบรกโอ้โหข้างหน้ามันแบบอือหือ มันสวยขยี้ใจสาวลาตินนี่ไง โอ้ ให้เขามาก่อนครับ มันเป็นเลนของเขา ส่วนเลนของเราค่อยว่ากัน ไปครับ สวนไป สวนไป กลับเข้าเลนตัวเองครับ ดึงครับ ดึงครับ ดึงกลับ โอ้โห ตอนนี้ ลงเขาต่อครับ โอเค ลงเขาครับ เพราะว่าทำความเร็วครับ แตะปล่อย แตะปล่อยนะครับ อันนี้เริ่มพูดมากครับ นี่ครับ ไปกันต่อครับ โอ้โห คุณผู้ชม มันแบบ <laughs> มันสวยนะ ระหว่างทางก็มีแบบบ้าน บ้านของชาวบ้านด้วยนะครับผม ไม่ใช่แบบเปลี่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ยังพอมีบ้านของชาวบ้านอยู่บ้าง เนี่ยครับ อ๋อ ก็ ก็มาอยู่กันนะเนาะ เฮ้ย ว่ะ นี่ครับ ขึ้นรัวๆอีกแล้ว ขึ้นรัวๆ ขึ้นไป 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 โอ้โห ตรงนี้ครับ โอ้โห นี่ครับ แล้วก็ระวังรถของ เอ่อ รถการเกษตรของชาวบ้านนะครับผม ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมีไฟท้ายนะครับ ก็มาแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะครับผม นี่ครับ ขึ้นลงแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง อือหือ สวยนะคุณผู้ชม แต่หญ้า หญ้ามันสูงไปหน่อย หญ้าหรือข้าวโพด ข้าวโพด <laughs> บังวิวหมด ดูสิ โอ้ อันนี้ถ้ามีโดรนนี่ท่าทางจะแบบสวยมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่มี <laughs> ไว้เปิดรับรายได้ได้ก่อนนะครับ ค่อย ค่อยมีโดรนนะครับ มุมโดรนนะ ตอนนี้ก็เอาเท่านี้ไปก่อนนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ ไปซ้ายขวา ซ้ายขวา นะครับ กาแฟ มีร้านกาแฟด้วย เดี๋ยวเราจะแวะ แวะชิม แวะกิน โอ้ย ลม ลม โอ้ ลม ลม ลมตีหน้า เออ ไปต่อครับ ไปต่อ ขึ้นไป ขึ้น ขึ้นต่อเนื่อง โอ้โหข้างบนนี่คือท้องฟ้า ฟ้าเป็นสีฟ้าครับสีสีแบบไม่ใช่ฟ้าสีสีสีคราม น้ำเงิน เออนั่นแหละ โอ้โหขึ้นต่อเนื่องครับขึ้นต่อเนื่อง ขึ้นไปครับ ขึ้นไปอีกครับขึ้นต่อไป ขึ้นต่อไป โอเคครับขึ้นต่อไปครับ โค้งซ้ายโค้งซ้ายคุณผู้ชม หญ้ามันสูงนะ มันทำให้บังบังทัศนวิสัย ตอนเข้าโค้ง เนี่ยฮะต้องคอยระวัง เออขึ้นอีกแล้วโอ้โหสวยมากเลยด้านข้าง สวยมากคุณผู้ชม อันนี้ขึ้นขึ้นรัวๆเลยนะเนี่ยขึ้นแบบ ขึ้นขึ้น เอ้ยขึ้น ใช้รอบที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับความเร็วหกสิบ เนี่ยฮะ ขึ้นไป ผมเดาว่าป้ายนี้น่าจะเป็นป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ อันเนี้ย แต่มันหันหันทางหันหลังให้เรา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ว้าว สวยคุณผู้ชม เราวิ่งบนสันเขา สันเขาแล้วมีร้านกาแฟ มีสันเราไหม นี่ครับโตโต้วิวโตโต้วิวโตโต้วิวโฟโต้วิว เอ้ย ถึงแล้วแวะ ใช่ไหมครับ ถึงแล้ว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 คุณผู้ชม ถึงสักทีเทคฮิลครับผม เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศโดยรอบของร้านเทคฮิลกาแฟนะครับผม อยู่เส้นถนนลอยฟ้านะครับ ต้องขอบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก รวมไปถึง วิวทิวทัศน์นะครับ เป็นทิวเขาที่แบบสุดลูกหูลูกตาเลย ต้องขอบอกเลยว่าสวยนะครับ แนะนำนะครับเป็นจุดแวะนะครับถ้าใครผ่านไปเส้นนี้ก็แวะไปเสพบรรยากาศซื้อกาแฟทาน เป็นอะไรที่ดีมากเลยจริงๆนะครับ แนะนำเลยครับผม
ครับผมตอนนี้เราออกเดินทางกันต่อนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัด เลย หรือเชียงคานเราไป ที่เชียงคานกันนะครับผมโอ้อันนี้ปิดตาผมเดี๋ยวนะ โอ้ยอันนี้ก็มีคาเฟ่อีกอันหนึ่ง นี่ฮะมีอาหารเครื่องดื่ม สวยนะคุณผู้ชมสวยมากเลยบอกเลย ยิ่งถ้าวันไหนฟ้าเปิดนะน่าจะสวยกว่านี้อีก หลายเท่า นี่ครับผม
ครับคุณผู้ชมครับยังไงผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม
ว้าวทางแบบ
เนื่องจากว่าหลังจากนี้นะครับ
ว้าว
GoPro ผมดันมีปัญหานะครับภาพมันตัดนะครับแบตมันลดหวบไปเลย ก็เลยไม่มีฟุตจากถนนลอยฟ้านะครับไปสู่เชียงคานนะครับ ยังไงขออภัยจริงๆนะฮะ แล้วขออนุญาตเปิดวาร์ปนะครับไปยังที่พักที่เชียงคานกันเลยนะครับผม พร้อมนะจ๊ะไปเลยจ้าไป นี่ครับผมคุณผู้ชมในสุดเราก็ถึงกันแล้วนะครับ แฟรงฟ้าริมโขงหน้าเชียงคานนะครับหลังจากเดินทางมาตั้งแต่ตีสี่นะฮะกว่าจะถึงที่นี่ก็ประมาณบ่ายสามกว่าๆนะครับผม ก็เข้าที่พักนะฮะที่พักก็น่ารักสวยงามนะครับผมสไตล์มินิมอลนะจ๊ะ ด้านหน้าก็ติดกับถนนคนเดินด้านหลังก็เป็นถนนเลียบแม่น้ำโขงนะครับแถมยังมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมเนี่ยครับอ่างน้ำ อ่าไว้นอนแช่นะครับชมวิวไปด้วยนะครับผมบรรยากาศดีมากนะครับท่านใดสนใจก็ลองไปสอบถามเขาดูได้นะครับผมราคาก็ กำลังดีครับไม่ถูกไม่แพงนะฮะ และแน่นอนครับว่าไปถึงแล้วนะครับก็ขอนอนพักสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ แล้วช่วงเย็นๆเดี๋ยวจะออกไปเดินถนนคนเดินกันนะครับว่า มีอะไรให้ทานบ้างนะฮะ โอเคจ้ะ ตัดจบแบบละครไทยไปต่อเลยจ้าครับผม
A few moments later.
อ่าเราไปเจอคนหน้าคุณนะครับ คุณราตรีครับ ตลาดยาม ยามเย็นนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งจะหกโมง นี่ครับผมของกินก็จะ หลากหลาย ของฝากก็มี น่ารักคุณผู้ชม เดินไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยก็พักครับ ซอยซอยตำนานซอยตำนาน ซอย ซอยนี้มีเรื่องเล่าครับคุณผู้ชม อันนี้ซอยนี้มีเรื่องเล่านะ อ่ะอยากกินอะไรครับ มาทั้งทีอ่า นี่เหรอ ปู
พี่เอาอะไรไหม
กุ้งสิ
พี่เอากุ้งเหรอ
เออกุ้งกุ้งกุ้ง
อันเล็กอันใหญ่
อันเล็กพอเล็กพอ นี่ มาเชียงคานทั้งทีนะครับต้องมากินนะจ๊ะ
อย่างละไม้เนาะ
เนี่ยอย่างละไม้ไปเทสเดี๋ยวเข้าไป ได้ได้แล้วครับ ได้ปู
ได้ปูกับกุ้งค่ะ
ปูกับกุ้ง อ่ะมันมันกินยังไงครับเออ test test เออ เป็นไงบ้างคุณ
บอกก่อน
กรอบ แล้วกุ้งล่ะ งับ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  ดีไหม
ดี
ดีเหรอ
ดี
นี่คุณคุณผู้ชม อันนี้ครับมาเชียงคานนะมาเชียงคาน
ให้บอนะ
ต้องกินนะบอกเลยมาเชียงคาน เดี๋ยวมันจะมาไม่ถึง
อร่อยเนาะ
อืม อร่อยอร่อย อืมอร่อยที่คาดไว้
ส่วนตัวชอบกุ้งมากกว่า
เหรอ แล้วมันเค็มๆคุณผู้ชม ผมแนะนำนะมาเชียงคานนะต้องกินนะ นี่คุณผู้ชม
โค้กหนึ่งนะคะ
โคกวุ้นนะครับ
สามสิบบาทค่ะพี่คะดูดโค้กก่อน
เช็ดปากหนะครับ อุ้ย
อันนึง ดูดโค้กเลยนะคะพี่คะดูด
ดูด
ลอยปล่อยให้ลอยลอยลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นมันว่าวกระดาษที่มาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยลอย
นี่แหละครับถนนคนเดินเชียงคาน อยู่ริมแม่น้ำโขง อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสปป.ลาวนะครับ ก็แนะนำนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ ไปเที่ยวกันได้นะครับผมเชียงคานนะครับจังหวัดเลย และเราเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็จะเข้าที่พักนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะไปสกายวอล์กกันต่อนะครับผม โอเคครับ
สวัสดีครับผม สวัสดียามเกือบเที่ยงนะฮะ วันนี้นะครับ เรากำลังออกจากเชียงคานนะครับ ถนนคนเดินเชียงคานนะ เราจะไปสกายวอล์กกัน ตอนนี้ก็เวลาจะ สิบเอ็ดโมงแล้วคุณผู้ชม เมื่อเช้ากะว่าจะใส่บาตรและไปภูทอก ลุกไม่ไหวนะครับ เหนื่อยครับผม ก็เลยแบบเออไปที่นี่แล้วกัน ไปสกายวอล์กแทนแล้วกัน ตรงไปอีกประมาณ ยี่สิบสอง กิโลนะครับ ห่างจากถนนคนเดินเชียงคานนะครับ นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ
พอเราจอดรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็ไปซื้อตั๋วนะครับคนละหกสิบบาทนะฮะ พอซื้อเสร็จแล้วเขาก็จะให้ถุงเท้านะครับ ไว้ใส่ครอบรองเท้าเราอีกทีนะฮะ เหมือนถุงเท้าเอวนะฮะ หกสิบบาทจะเป็นทั้งขาไปและขากลับนะครับโดยข้างทางครับเราก็จะผ่านปางช้างนะครับ ซึ่งเราสามารถแวะลงได้นะครับผมสกายวอล์กเชียงคานนะครับหรือสกายวอล์กภูคกงิ้วนะครับคือจุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะครับเป็นแลนด์มาร์คใหม่ล่าสุดของเชียงคานนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอปากตมนะครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ซึ่งเป็นแผ่นดินจุดแรกนะครับของภาคอีสานนะครับที่แม่น้ำโขงไหลผ่านนะครับผม โดยต้องบอกเลยว่า ไอเนี่ยครับสะพานเขาเนี่ยมีความสูงเท่ากับตึกสามสิบชั้นนะครับผมก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผม
นี่ครับคุณผู้ชมเรามาถึงกันแล้วนะครับ
กูได้บ่
นี่ครับ
พอเรามาถึงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใส่ถุงเท้าเอลนะครับผมครอบรองเท้าไปอีกทีนะฮะ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะมีมุมถ่ายภาพนะครับ ฮะเห็นไหมครับต้องใส่ถุงเท้าเอวนะครับ สีแดงๆนะครับ เพราะว่าเราไปเดินบนพื้นกระจกนะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหานะฮะ อันนี้เขาบอกว่าความสูงนะครับ เท่ากับตึก สามสิบ ชั้นเลยนะครับคุณผู้ชม ตอนเดินก็มีแอบเสียวๆกันบ้างนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชม ภาพจะเป็นประมาณนี้ฮะ อลังการมากนะครับ สวยมาก สวยมากคุณผู้ชม ดูดิ ทิวทัศน์โดยรอบ เห็นไหม เราจะเห็น แม่น้ำโขงสุดลูกหูลูกตา ปึ๊บ นี่ครับคุณผู้ชม สวยมากเลย นี่ครับ อย่างสวย และด้านหลังนะครับ ด้านหลังเรานะครับ จะเป็นวิว เป็นองค์พระนะครับ นี่ฮะ องค์พระ
ดูสิครับ เนี่ยครับ ภาพบรรยากาศ ของจริงนี้ต้องบอกว่าสวยกว่าที่กล้องเราถ่ายมาได้เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับ สวยมากเลยครับ นี่ครับแม่น้ำโขงนะฮะ สวยจริงๆครับ ก็แนะนำนะครับ ถ้าท่านใดไปนะครับ ก็ ไปแวะกันนะครับ ผมสำหรับสกายวอล์กแห่งนี้นะฮะ อยู่ที่เชียงคานนะครับ จังหวัดเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็มีองค์พระนะครับ องค์พระใหญ่นะครับผม นี่ครับ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่ครับ มุมนี้ก็จะเห็นองค์พระนะครับ อันนี้ทางออก สวยงามมาก คุณผู้ชม นี่ครับ องค์พระนะ มาตอนเที่ยงก็จะร้อนหน่อยนะฮะ แนะนำมาช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นไปเลยนะครับ แดดร้อนมากคุณผู้ชม ตอนนี้คนเริ่มเยอะ <laughs> นี่ครับ องค์พระ สวยงามมากเลยครับ
เมื่อเดินครบรอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับมานั่งรถสองแถวนะครับ เพื่อลงไปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับก็ปิดทริปกันไปนะครับ กับทริปจังหวัด เลยนะครับ ที่เชียงคานนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
แล้วพบกันใหม่นะครับ กับช่องพี่โตโกออน ไปทุกที่ที่ทุกคนไปครับผมรถเต็มเลยครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย